สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับรายการนักปั่นสายบันเทิงวันนี้นะครับ ขอเปลี่ยนเส้นทางนะครับ มายัง ริมทางหลวงหมายเลข212นะครับ ลัดเลาะไปที่ หนองแวงนะครับ แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5บึงกาฬบริคำไซนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้มาที่ สี่ลำนะครับ สี่ลำรวมผม ก็จะมี พี่สายไหม เสียชนนท์แล้วก็พี่สมเกียรตินะครับ นี้เรา จัดเล่นเนินนะครับ เพราะว่า ช่วงระยะเวลาที่เรา ปั่นนะครับ ไปทาง เขาเรียกว่าโครงการ ปั่นออกพรรษาบึงกาฬนะครับ ครั้งที่3ปีที่3นะครับ ที่อบจ.ได้จัดขึ้นเนี่ย เส้นนั้นจะมีแต่เนิน ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมา เตรียมพร้อมร่างกาย ช่วยให้ร่างกายของเรานะครับ ชินกับตัวการขึ้นเนินหรือว่า วิธีการปรับ นะครับเกียร์ให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ นะ นี่ครับ ก็ ช่วงนี้เป็นการ วอร์มเครื่องนะครับวอร์ม ร่างกาย ตรงนี้ก็จะมี เนินภูกระแต เนินสวท แล้วก็เนินก่อนที่จะถึง สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5นะครับ แล้วก็ ตรงทางหลวงหมายเลข212เนี่ยนะครับรถค่อนข้างที่จะเยอะ ก็รวมทั้งหมดอยู่ประมาณ4เนินครับ4เนินตรงนี้แล้วก็ เลี้ยวซ้ายไป ทาง ถนนตัดใหม่ที่เป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ที่จะไป สกลนครหรือว่าจะไป ศรีวิไลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายออกไปนู่น ตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดไปเส้นนั้นก็จะมีอีก4เนิน ก็ค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องเหมือนกัน นะครับช่วงนี้รถเยอะ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูตอนที่ใกล้ถึงแล้วแล้วกันนะครับ ครับตอนนี้ เราอยู่บนทางหลวงหมายเลข212นะครับ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปดู บรรยากาศตัวสะพาน นะครับ แล้วก็เส้นทาง ลัดเลาะไปตามทางหลวงตัดใหม่ก็คือ 2.244 ที่ผมพาทุกท่านไปดูเมื่อวาน ครับ นี่สมาชิกมาทั้งหมด4ลำครับ มีผม นะครับมากับเบียงชี่อิมบูโซ มีเสี่ยชนนท์นะครับมากับทวิตเตอร์ คู่ใจ มี เสี่ยชัยนะครับ แล้วก็ มาสมเกียรตินะครับ โอเค ไป let's go โอเคครับตอนนี้เราก็ปั่นมาถึง สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5บึงกาฬไทยนะครับที่ กำลังจะเปิดภายในปลายปีนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ลงการลงเนิน สุดท้ายก่อนที่จะถึงสะพานแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ปั่นมาถึงตัว ทางเลี้ยวเข้าสามแยกนะครับหรือว่า ตัวที่จะ เป็นทาง ที่จะใช้เป็นทางเลี่ยงเมืองนะครับไปที่สกลนครแล้วก็ไปหนองคาย ครับ ตัวสะพานนะครับยาว จากนี่นะครับไปนู่นนะ โอ้สวยงามมากครับ สวยงามจริง แล้วก็จะโค้งมาที่ ถนนหมายเลข244นะครับเป็นถนนตัดใหม่ที่ผมได้พาทุกท่านมาดู หลายๆคลิปนะครับ ก็จะไปทะลุออกเส้นทางเดิมที่ เราไปเมื่อวานนะ โอเคครับไป นี่ครับ ตรงที่เห็นเป็นเหลืองๆนี้ก็จะเป็น ด่านข้ามพรมแดนบึงกาฬนะครับที่จะข้ามไปที่สปป.ลาวหรือประเทศลาวนั่นเองนะครับ สวยครับ นะครับตอนนี้เป็น เกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะครับ
สุดวิสัยนิดนึงนะครับยางอ่อนระหว่างปั่น ที่ช่างชัยเอา สูบมาด้วยครับสูบเล็ก
โอเคนะครับ ก็มาถึงเส้นทางเก่าที่เรามาเมื่อวานนะครับเมื่อวานเรา มาเส้นนี้ ด้านล่างนะครับแล้วก็ วนขึ้นนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่บนสะพาน นะครับเรามาจาก สามแยกนะครับถนนตัดใหม่ ทางหลวงหมายเลข244นะครับตัดกันกับ212นะครับหน้า ทางเข้า ข้ามพรมแดนจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่ครับทางที่เรามาเมื่อวานอยู่ตรงนี้ วันนี้เรามาลงนี่แล้วก็ ไปที่เดิมนะครับ